หลายคนอาจจะไม่รู้แต่ว่าเราเล่น Pet Sim เหมือนกัน ในคลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาดูกันกับอุ้งเท้าแมวว่าทั้ง 55 อันตอนนี้มันอยู่ที่ไหน 55 50 อันก็จะเป็นอันเก่าใช่ไหมคะ ส่วนอีก 5 อันก็จะเป็นอันใหม่เราก็จะบอกทั้งหมดภายในคลิปเดียวนะคะ เมื่อเราเก็บ Shiny Relic นะคะได้เยอะๆ มันก็จะเพิ่มโอกาสที่เราจะสุ่มสัตว์เลี้ยงให้กลายเป็น Shiny ไปหากันเลยสามอันแรกจะอยู่ที่ด่านแรกนะคะ เราจะหันขวามาแล้วก็มาที่พุ่มไม้นี้ก็จะเจออันหนึงอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อมาจะอยู่ที่ตรงป้ายนี้นะคะ ที่เป็น like the game จะอยู่ใต้ต้นไม้อยู่ตรงนี้ ในโซนนี้นะคะที่เป็น the index ให้เรามาที่ social rewards นะคะ อุ้งเท้าแมวจะอยู่ตรงนี้ ใครตามไม่ทันกดย้อนหลังได้นะ มากันต่อที่ด่านที่ 3 นะคะ เราจะมาที่ Free Diamond อุ้งเท้าจะอยู่ที่หลังต้นไม้ ต่อมาในด่านที่มี Classic Obby นะคะ อุ้งเท้าแมวจะอยู่ข้างหลัง Obby ด่านถัดมาที่มีตู้ potion นะคะ อุ้งเท้าแมวก็จะอยู่ที่ข้างๆต้นซากุระที่เป็นเสาอะไรแบบนี้ โอเค เข้าสู่ด่านที่เหมือนทำฟาร์มนะคะ จะมาทางขวาแล้วเราก็จะเจอกับอุ้งเท้าแมวอยู่ในกล่องหาง่ายใช่ปะล่ะ ในด่านที่มี egg machine นะคะ มาถึงให้เรามองขวาก่อนเลย จะมีอันนึงนะคะ อยู่ที่ซอกของกำแพง จะเป็นซอกแรกเลยนะไปแอบทำไมตรงนี้ ด่านติดกันเลย ด่านต่อมานะคะ ที่มันมีตู้ enchant จะอยู่บนน้ำค่ะ ตรงนี้ อันต่อมาเด่นๆเลยนะคะ ด่านที่มันมีทางเชื่อม ด่านที่ 12 มีอุ้งเท้าแมวอยู่ที่พุ่มไม้ทางขวานะคะ ด่านที่ 13 ที่มี upgrade potion อุ้งเท้าแมวอันแรกจะเด่นมากอยู่ที่หลุมศพหรือว่าไม่รู้เหมือนกัน อีกอันนึงนะคะจะอยู่ที่ upgrade potion ทางซ้าย จะอยู่ข้างหลังหลุมศพตรงนี้ ในด่านที่ 15 ที่มีต้นไม้ใหญ่ ๆ มาทางซ้ายนะคะ ตรงพุ่มไม้อันแรกก็จะมีอุ้งเท้าแมวอยู่ตรงนี้ จากนั้นนะคะให้เรามาที่ต้นไม้จะมีขอนไม้ทางซ้ายนะคะ จะมีอุ้งเท้าแมวอีกอันหนึ่งตามทันกันเปล่า ต่อมาในด่านที่ 18 ที่มี jungle obby นะคะ มาทางซ้ายก็จะมีอันนึงอยู่ข้างบน อันนี้เด่นมาก หลังจากที่เราเก็บอันนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้เรามาที่ jungle obby ค่ะ ใช่ เราต้องเล่นมันด้วยอะนะ ใครเล่นอยู่ตัวนี้นะ อย่าเพิ่งเล่นจนถึงทางออกนะ อย่าเพิ่งรับ reward โอเคไหมไม่งั้นเราจะเข้ามาทำไม ถึงใบมีดแล้วนะคะ ยังไม่มีอะไร พอผ่านใบมีดมานะคะ อย่าเพิ่งรับ reward นะ ให้เราหันขวามาค่ะ เจอเสานี้ใช่ไหม เราเลี้ยวขวามา แล้วก็จะมีทางนะคะ จะมีอุ้งเท้าอยู่ตรงนี้ เคยสังเกตกันบ้างหรือเปล่า เคยเดินมาบ้างหรือเปล่าเนี่ย เย้ ในด่านที่ 20 ที่มี daycare นะคะ อันแรกนะคะจะอยู่หลังบ้าน ก็จะอยู่ในถังน้ำแบบนี้ เลาะซ้ายมานะคะ มาที่ต้นมะพร้าว ก็จะมีอีกอันนึงอยู่ในถังแบบเดียวกันเลย ด่านที่ 21 แบบนี้นะคะ จะอยู่ในปะการังสีเหลืองแบบนี้ทางขวา
ต่อมานะคะ ด่านที่ 23 หรือว่าด่านที่มีแอตแลนติส
เราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ ของหลังคานี้ ถ้าขึ้นไม่ได้ก็กด Q เอาอันนี้ออกนะคะ เราก็ว่ายน้ำขึ้นมา
ขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะเจอน้องอยู่บนเสาแบบนี้กระโดดไปเก็บได้นะ ก็จะเห็นว่ามีคนว่ายอยู่ในแอตแลนติสแบบนั้นนะคะ เพราะว่าตรงนั้นมีอีกอันยังไงล่ะ ให้เรามาทางขวานะคะ น้องจะอยู่บนโขดแบบนี้
หลังจากขึ้นมาแล้วนะคะ ที่ที่มี free items แบบนี้จะมีถ้ำใช่ไหมข้างบนถ้ำน่ะก็จะมีอุ้งเท้าอันหนึ่งอันนี้ก็กระโดดเก็บได้เลย แล้วก็จะมีรอย crack อย่างนี้นะจะมีอุ้งเท้าแอบอยู่เหมือนกัน อันนี้เด่นมากสองอันนี้ ในด่านที่มีแมวนางฟ้าอย่างนี้นะคะ Rebirth 1 อันนี้ให้เรามาที่เสาฝั่งซ้ายนะคะ ทางซ้ายก็จะมีซอกแล้วก็จะมีอุ้งเท้าแมวอยู่ตรงนี้ ผ่านด่านนี้นะคะ เราจะมาที่ด่านโจรสลัด แต่ถ้าใครยังไม่ rebirth รอบแรกนะคะ อย่าลืมด้วยนะ เข้ามาแล้วนะคะ ชิดซ้ายเลยค่ะที่กองเงินกองทองก็จะมีอุ้งเท้าแมวอยู่ตรงนี้ จากนั้นมาตรงผลไม้นะซื้อผลไม้เสร็จสรรพแล้วก็มาที่กองเงินกองทองอันที่ 2 ก็จะมีอยู่ตรงนี้ค่ะ
เย้
มาจนถึงด่านที่มีตกปลานะคะ ที่ทุกคน รักข้างหน้าที่ตกปลานะคะก็จะมีเรือ แล้วก็ใต้เรือก็จะมีอุ้งเท้าแมวอันนี้สังเกตยากนิดนึงแต่แสงมันลอดมานะ ในที่ตกปลาก็มีเหมือนกันนะคะ เราจะเข้าไปที่ตกปลาเอามาแล้วอย่าเพิ่งตกปลานะจ๊ะให้เรามาทางซ้ายจ้ะทางซ้ายก็จะมีปลาดาวข้างหลังนี้ก็จะมีอยู่นะเอาไว้ค้ำน้องน่ารักจากด่านตกปลานะคะ เราจะข้ามไปยังด่านที่เป็น dig site นะคะ หรือว่าด่านที่ 30 นั่นเองก็จะมีข้างหลังที่เป็นเหมือนโครงกระดูกก็จะมีอยู่ตรงนี้นะจะต้องเข้าไปในนี้ด้วยเหมือนกันพอเข้ามาแล้วนะคะ จะเดินมานี่เดินตามมาทางนี้ก็จะมีน้องนอนอยู่ในกล่องแบบนี้ เย่ในด่านที่ 31 นะคะ หรือด่านที่มีพีระมิดข้างๆพีระมิดทางขวานะหลังจากที่เข้ามาตรงข้างๆกระบองเพชรข้างหลังนี้ก็จะมีอุ้งเท้าแมวอยู่นี่มาด่านที่ 33 นะคะ หรือด่านที่มีทางเชื่อมนั่นเองในบ้านฝั่งขวาหลังที่ 2 นะคะ ก็จะมีอยู่อันหนึ่งที่หน้าต่าง ด่านที่ 34 นะคะ เราก็จะมาที่ทางขวานะคะ ที่เกือบสุดขอบของด่านนี้เลย ก็จะมีอุ้งเท้าแมวอยู่ตรงขอบอย่างนี้ข้าม 35 มา 36 นะคะ ไปที่มุมซ้ายต้นไม้ต้นนี้นะคะ ก็จะมีอุ้งเท้าแมวเหน็บอยู่
ต่อมาในด่านที่ 37 ก็จะมี 2 อันค่ะ
มาหลังบ้านของเรานะคะ ก็จะมีอุ้งเท้าแมวอยู่หลังบ้านแบบนี้หลังแรก จากนั้นให้เรานะคะทำการปีนหลังคาขึ้นมาแบบนี้ บ้านหลังที่ 3 ก็จะมีอันหนึงอยู่ที่หลังคานะ
และต่อมาในด่านที่ 39 นะคะ ให้เรามองไปทางขวาเราก็จะเจอกับ snowman และในมือ snowman ก็จะมีอุ้งเท้าอันหนึ่ง
และในด่านที่ 40 นะคะ ที่มีแข่งมาที่บ้านนี้นะ ข้างหลังบ้านก็จะมีอุ้งเท้าแมวอีกอันหนึ่งในด่านที่ 41 นะคะ เมื่อเรามาตรงแถวนี้ มันอยู่นี่ค่ะ มันอยู่ซ้ายสุดของน้ำพุพวกนี้ ถ้าทุกคนยังไม่ได้เก็บนะคะ มันก็จะมีเรืองแสงบอก แต่ถ้าเก็บแล้วก็จะไม่เห็นเหมือนเราเนี่ยนะในด่านที่ 42 หรือว่าครึ่งร้อนครึ่งหนาวนะ ฝั่งซ้ายฝั่งหนาวเนี่ยจะมีอันนึงติดอยู่ในน้ำแข็งเฮ้ยน้องด่านต่อมาที่ติดกันนะคะ ฝั่งขวาก็จะมีอันนึงเป็นวงกลมแบบนี้ ด่านที่เป็นดำชมพูนะที่มี Comet Shower มาทางฝั่งซ้ายแบบนี้นะคะ มุมนี้ก็จะมีอันนึงอยู่นี่ ในด่านที่เป็น Chest Rush นะคะ ก็จะมีอันนึงอยู่ในลาวาตรงนี้ทางซ้าย ด่านติดกันเลยที่มีกล่องนะคะ มาทางซ้ายจะมีอันนึงอยู่ในลาวา มันจะอยู่ในป่าโครงกระดูกนะ ด่านติดกันอีกแล้วนะคะ ตรง Rare Potion เรามาที่ฝั่งซ้ายของ Rare Potion นะ ข้างหลังมันก็จะมีอันนึงอยู่นี่ และในด่านซากุระนะคะ ก็จะมีอันนึงอยู่ฝั่งซ้ายของเสานะคะ จะเป็นเสาอันที่ 2 อยู่นี่ มาอีกฝั่งของสะพานนะคะ ก็จะมีอันนึงอยู่บนคานอันนี้ เรียกว่าคานไหมเราขอโทษ เรียกว่าอะไรเนี่ย
และอันเก่าอีก 3 อันนะคะ เราจะวาร์ปไปที่ด่านที่ 3
เพราะมันไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่ว่ามันจะไปอยู่ที่ Trading นะคะ Plaza เมื่อเราเข้ามาที่ Trading Plaza นะคะ อันแรกเราก็จะให้เราหันขวานะคะ มาที่ต้นไม้ต้นนี้ น้องจะแอบอยู่ที่ซอกตรงนี้นะ อันต่อมาอันนี้ง่ายน้องจะอยู่ที่ป้ายตรงนี้นะคะ เป็นป้ายที่มีแปะ fan art ไว้นะคะอันสุดท้ายนะคะจะอยู่ที่ใต้สะพานของ VIP น้องก็จะนอนอยู่แบบนี้ มาดูอันที่ 51 กันดีกว่านะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ให้เราเลี้ยวซ้ายมาจะมีอันนึงอยู่ที่ซอกแบบนี้นะ มาที่ด่าน 52 นะคะ หรือด่านที่มี Rainbow Fruit เราจะเข้าไปที่ร้านราเมงจากร้านหนึ่งนะ ก็คือร้านฝั่งซ้ายจะมีอันนึงอยู่ที่หลังเคาน์เตอร์นะ ในด่านที่ 54 นะคะ หรือที่ที่เราสามารถทำสวนดอกไม้ได้ ให้เราเข้ามาที่สวนดอกไม้แบบนี้นะ อุ้ยโตกันหมดแล้ว เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราเลี้ยวขวามาที่ดอกไม้สีชมพูแบบนี้จะมีซอกหินแล้วก็จะอยู่ในซอก
เย้
มาที่ด่าน 56 นะคะ หรือด่านที่มีป้าย Create a Clan ข้างหลังป้ายนี้นะคะ ก็จะมีอันหนึงซ่อนอยู่ และอันสุดท้ายเราจะมากันกับด่านสุดท้ายของตอนนี้นะคะ หรือด่านที่ 58 เราจะมาที่ปราสาทสีม่วงนี้นะคะ หรือชมพูเถียงกันเถียงตามน้ำนี้มานะคะ มาที่ทางขวาเราจะปีนขึ้นมา น้องจะอยู่ในซอกแบบนี้ เย้ครบแล้วขี้เกียจเก็บก็ไว้เก็บทีหลังได้นะ บ๊ายบาย